สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนที่จะไปที่ร้านนะคะ อันนี้ปูม้านะคะ วันนี้เราได้มาแบบไซส์จัมโบ้เลยนะคะ3ตัวโลค่ะนี่ ใหญ่มาก
ถ้าไซส์นี้เราขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
ให้ดู อันนี้250ค่ะ พร้อมยำนะคะ นี่ ใหญ่กว่าแขนฝ่ามือเจ๊หนึ่งอีกนะคะ
ประมาณ2ตัวโลใช่ไหม
แต่อันนี้3ตัวโล2 ตัวโลค่ะ
3 ตัวโล
นี่2ตัวประมาณนี้ค่ะ เกือบ2ตัวเกือบโลนะคะ แล้วก็ไข่ปลาเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มกันนะคะ นี่ตอนต้มเราก็มาล้างกับ แกะให้มันออกก่อนนะคะ
อันนี้ไซส์อะไรครับเจ๊หนึ่ง
ไซส์ XL ค่ะ
ไข่ปลา
แล้วก็หอยแครงนะคะ สดๆนี่ค่ะ กุ้งด้วยค่ะ นี่เลยวัตถุดิบกัน
กุ้งคือเราเอาเขาเรียกอะไรนะเจ๊หนึ่งที่หัว
เอาขี้กุ้งค่ะ กระเพาะขี้ออกนะคะ จากหัวแล้วก็ด้านหลังงัดเส้นขี้ดำออกหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวว่างๆเราวันหยุดเราทำให้ดูเนาะ
แต่เราจะมาทำคลิปการแกะวิธีขี้หัวหรือขี้ที่หัวแล้วก็หลังกุ้งนะคะ เป็นการแนะนำและฝึกให้ไปทำกันได้ง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านดีกว่านะเจ๊หนึ่งนะ
ให้ดู จ้าใช่ค่ะ
ไปกันเลยจ้า
ข้างบนไม่มีตัวเล็กค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
จ้าสวัสดีค่ะ
เรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับกับเมนู
ปูม้าแซลมอนค่ะ
ปูม้าแซลมอนนะครับ ปูม้าแซลมอนชุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
250ค่ะ วันนี้ปูม้าเป็นไซส์150นะคะ เป็นไซส์เล็ก
อันนี้จะเป็นผลไม้รวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลไม้รวม ปูม้าแซลมอน
เจ๊หนึ่งฝากประชาสัมพันธ์วันหยุดหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้เจ๊หนึ่งเปลี่ยนวันหยุดนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก1วันนะคะ เป็นวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ เราเปิดแค่พุธถึงอาทิตย์นะคะ ท่านใดที่จะมาโทรสอบถามได้นะคะ เราเริ่มปักหมุดเขาเรียกปักวันหยุดไว้ใน Google Map แล้วนะคะ และหน้าเพจด้วย ลืมรับมีด
ลืมรับมีด
เริ่มปวดหัวไหล่
สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถโทรมาจองคิวก่อนได้นะครับ เปิดจองคิว2 โมงนะครับถึง
10 โมงครึ่งค่ะ
10 โมงนะ
ถึง 11 โมงครึ่งค่ะ ให้เวลา1 ชั่วโมงนะคะ ช่วงเช้าเพราะเราต้องทำของนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคือ3 โมงเป็นต้นไปนะคะ กับหน้าร้านเลย กับเมนูปูม้าแซลมอนผลไม้รวมนะคะ
จ้า
แล้วก็หมึกไข่
อันนี้จะเป็นชุดเล็กใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้250ค่ะ เป็นหมึกไข่ไซส์250วันนี้มี200 250แล้วก็300 300มีแค่4ตัว300หรือ350นี่แหละแม่ค้ายังไม่ได้ดูเหมือนกัน
250มีพร้อมยำใช่ไหมเจ๊เนี่ย
ใช้พร้อมยำค่ะ ผลไม้รวม ที่ลืมแนะนำให้ทำเป็นยำแซ่บเลย
ได้ครับ
จะได้ไม่ทันแล้วล่ะ
เอาละครับ
เพราะว่าส่วนมากยูทูบเบอร์ดังๆเขาจะสั่งยำแซ่บกันนะ
<laughs>
มือไข่ยำแซ่บ
อันนี้เปลี่ยนเป็นโพดไหลก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องกินกับผลไม้แล้วมันมีผลไม้แล้วไงแม่ค้าเลยอยากให้ทานหลายอย่างเนี่ย
ถ้างั้นก็เป็นผักรวมก็ได้ครับทานไหม
ได้จ้ะโอเค
ไม่ต้องผลไม้ผลไม้อันเดียวพอ
โมจิโกะก็กินมือไข่ยำแซ่บเหมือนกันนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ พอใส่ปลาร้าแล้วกลิ่นข้าวคั่วมันหายไปเลยไง มันต้องแยกแบบไม่ใส่ปลาร้า
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
ค่ะหมึกไข่นะคะ อันนี้ไซส์250ค่ะ
ต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะครับ อันนี้เมนูอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
อันนี้หมึกไข่เอ้ยกุ้งสดหอยแครงเพิ่มไข่แมงดากับไข่ปลานะคะ นะคะเพิ่มพิเศษแนะนำลูกค้าเพิ่มนะคะตามใจ
เรียบร้อยนะครับ
อันนี้นะคะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะครับกับเมนูยกร้านนะครับ
ตัดสายทิ้งอยู่ไหนอยู่แถวนี้ไหม
อืมได้อีก
น่าจะอยู่แถวนี้นะพี่เต้
ที่พี่ตั๊ก
อุ้มอุ้มอุ้ม
คุณโอมคุณโอม
อุ้มอยู่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อเขาจะโทรกลับเจ๊หนึ่งค่ะ คุณอุ้มมาหน้าร้านได้เลยนะคะ อ๋ออีก30 นาทีถึงงั้นอีก30 นาทีมาแจ้งนะคะ
ได้ได้ แล้วจะค่อยทำให้
ค่ะ อีก30 นาทีถึง
สุพรรณมาถึงยังครับเนี่ย
สุพรรณยังค่ะ
สุพรรณออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> เที่ยงเที่ยงโทรบอกเที่ยงเออแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็จะถึงแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยล่ะ
เที่ยงใช่ไหม ไม่ปลาร้านะครับ
ระวังกระทะนะลูก คุณปอเราซ้อนกี่ชุดคะ
อันนี้1,100ค่ะยกร้านค่ะ
อันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ค่ะ คือจ้า กับยกร้านนะคะนี่เลยไม่ละเมนูต่อไปค่ะ
อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
ยำแซ่บหมึกไข่ค่ะ
อันนี้ชุดใหญ่ไหมครับ
จ้า
หนึ่งมีเพิ่มไหมแค่นั้นใช่ไหมตามเมนูนะ
มี นะแล้วก็มียำไอ้นี่
ตามเมนู ก็210 100 120นะ
120ใช่แค่นั้น
ทั้งหมด1,470ค่ะ
เรียบร้อยนะครับก็ยำแซ่บหมึกไข่นะครับ
จ้า
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
ชาไข่แซลมอนค่ะ
อะไรแล้วน้องหนึ่ง
จ้าคิวที่6จ้าพี่พัท6แต่จริงๆมันเป็น7แหละ คนรับคิวเขารับซ้อน
หกเหรอ
ที่6มันนี่แหละจ้ะ
จ้ะ
แป๊บนะ บอกหลานสาวรอแป๊บ คิวเก็บให้
แต่สาวกินหมึกย่างไปหลายตลบแล้ว
<laughs> อิ่มไปหลายรอบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเปิ้ลขอไข่เลยนะ
อันนี้เป็นหมึกไข่ไซส์200นะคะ อันนี้ไข่แล้วนะคะ สี่ไข่ค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่ห้าไข่ด้วย
เท่าไหร่คะน้องประมาณนั้น
มันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีแซลมอนด้วยค่ะพี่จ๋า นั่นแหละจุกไปทั้งครอบครัว นี่เลยห้าไข่แซลมอนค่ะ ห้าไข่แซลมอนค่ะ หมึกไข่กุ้งสดแซลมอนหอยแครงค่ะปลาร้าผักรวมค่ะ
ปอว่า ลังโฟมอย่างละสองใช่ไหม
ไอ้อย่างละหนึ่งพอ
อย่างละหนึ่งพอ 61 71
71
หมดเหรอไม่มีเหรอ โอเคไม่เป็นไร
ไม่มีเพราะมันต้องใช้สิ
เอา12 20มานะ ถุงที่12 คูณ 20อ่ะ
ทำไมอ่ะ71ยังไม่มาเหรอเต้
ยังไม่มาหมดโอเคโอเค
บอกให้มันไปซื้อฝั่งตรงข้าม
ปออย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวโทรกลับบอกรอแป๊บนึง
ฝากไปเดินไปซื้อฝั่งตรงข้ามหน่อย
เพราะมันไม่มีใช้งั้นน่ะ
7 คูณ 11อ่ะ
แซลมอน กุ้งสด
เลยคิวที่สี่ไปแล้วใช่ไหม
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ จ้ารออยู่ไม่เป็นไรเลยแล้วก็ทำใหม่ได้ จ้าอันนี้หมึกไข่นะคะกุ้งสดหอยแครงแซลมอนค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ กับเมนูยกร้านนะครับ สำหรับยกร้านนะครับ ก็อยู่ที่ 1,100 นะครับ
ไปขอมะม่วงไม่หั่นลูกนึง
ไก่นะ พี่ไก่อ่ะ อันนี้เขาซัก
คิวของมะม่วงไม่หั่นลูกนึง ลูกเดียวครับ
ทำที่10นะคะแล้วเดี๋ยวย้อนมาทำ4นะ
ตอนนี้ทำที่4อยู่นะครับ
เดี๋ยวเรียกค่ะเดี๋ยวยำ ได้ค่ะได้เดี๋ยวเรียกนะคะได้ค่ะ ไปหาที่พักก่อนนะคะไปกลับมาไม่ได้นะวน
เพิ่มได้ค่ะเดี๋ยวถึงคิวแล้วค่อยเพิ่มลูก สั่งตอนนี้เดี๋ยว memory เต็มขีด
memory เต็ม
นอนดูทุกคืน เวลากลางคืนแล้วหิว ดูถึงดึกหิวเลย
ที่ต้องไปดูเมนูตัวเอง ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ
อันนี้ของพี่เขายังไม่ได้ของพี่เขา
อ๋อ อุ้ยยกร้าน3ชุดแล้วนะวันนี้
ยังมีอีกนะ4ชุด คิวที่บินที่14อะ4ชุด
เดี๋ยวนี้คนสั่งยกร้านเยอะนะ
ก็ไม่ต้องเลือกไง
วันศุกร์เสาร์เนี่ย
รัก
20
ใจน้องไม่รู้จะเอาอะไรกินอะไรดีอะไรเงี้ย
กว่ากล่องได้นะครับ
นี่ค่ะไข่ยำยกร้านนะคะ
อ้าวให้พี่เขาหน่อย
ได้
นี่เอา
เดี๋ยวของเราก็ให้ถ่ายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอของเราให้ถ่าย
<laughs>
<laughs> ยกร้าน
สำหรับยกร้านนะครับ ก็มีทั้งหมด12อย่างนะครับ ราคา 1,100 บาทนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ คิวที่8แล้วลูกเดี๋ยววนกลับไปทำที่4ที่เพิ่งมาลูก
คุณจี๊บเอาช้อนกี่ชุดคะ
ฟิวขอมะม่วงหน่อยลูก ขอมะม่วงหนึ่งลูกแล้ว
สำหรับวันหยุดนะครับทางร้านหยุดวันจันทร์กับอังคารนะครับ
ติดหลังอะไรไว้อะเต้
เมนูต่อไปเมนูอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
ไข่ปลาไข่แดงเค็มค่ะ
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะเป็นกระปุกเล็กลูกค้าขอทานเพิ่ม
เดี๋ยวเราลัดไปดูคิวใหญ่เลยเมนูใหญ่เลยกันเลยนะครับ
เมื่อกี้อันที่ยกเลิกออกแล้วใช่ไหม
อื้อ
ยัง เพื่อนใส่
นะจ๊ะพยายามอยากลา
แยกขวดสีเขียว โอเคนะ
เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะครับ
เมนูกุ้งสดหมูยอนะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากชาแนลด้วยนะครับ
แล้วก็มี ไข่ปูไข่แดง แซลมอนหมึกไข่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นโคตรไหลบัว แค่เอาถุงปะไอถุงเนี้ยให้ป้าสองห่อ สองห่อเพราะป้าไม่มีใครเลย ก็ใส่ ไข่เยี่ยวม้ามายังเนาะ แน่นไหม
ฮะ
อ๋อเหรอ ยำไปแล้ว โอเคโอเคค่ะได้ได้ได้ คือเราไม่ได้ดูข้างล่างเลยพยายามรีบทำ
ไม่เซ็งค่ะไม่เซ็ง คุณชื่อจะไม่เซ็งจ้ะ
<laughs> เพราะว่าเนื้อมันจะไม่ได้โดนน้ำทั้งหมดนะคะ ไข่ปู
แปะเอา82ไว้นี่หรอ ไม่มี71ม้วน ไม่มี
ขอใช้อันนี้ก่อนเด้อ
เออไม่ค่ะใช้อันนี้
เรียบร้อยนะครับ
กับเมนูหมึกไข่ไข่ปูหมูยอกุ้งสดไข่แดงเค็มค่ะแล้วก็แซลมอนด้วยนะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า เรียบร้อย
ของที่มันเซ็งๆอ่ะส่วนมากพี่หนึ่งจะเลือกไว้ข้างบนพวกไข่พวกอะไรเงี้ยพี่หนึ่งจะไว้ข้างบนหมดไม่ให้